Outside in the all black drop. Tip rolled up when I'm out. Say they all wanna live, but I just wanna die. Motherfucker, if you're looking for me, find me in the night. I got nothing wanna fight. I wanna take your fucking life and end it right on sight. When I strike, if you want, better bite. Black out for the cop, pop a six shot Glock, then I
ได้พี่ตรงนี้
ตัวอื่นหน่อยไปดูตัวอื่นหน่อย
เดี๋ยวกูไปดูสาวสอง
มันจะเล่นตัดหลังแบ็คแบบพวกบอลนักเรียนอ่ะ
เฮ้ยพี่ได้พี่ได้
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
อยู่ผมยืนอยู่
แม่งสอดใส่
โอ๊กจันโอ๊กจันโอ๊กจันโอ๊ก
พี่โอ๊คผมลองนะ
เอ๊ะสวย
คอนจ๋า
เอ้า
สวย
จะโน้ผมตัดเสาแรกตัดเสาแรก
เฮ้ยพี่ไอ้พี่ไอ้
หวด
เออ
เอ้ยเหี้ย
เรานำเลยนะ
ทำก่อนนะเล่น safe นะเล่น safe นะอันนี้คือชัวร์เข้ารอบแล้ว
ระวังระวังบอลพรีเมียร์ลีกไหม
พี่โอ๊คเล่นอย่างสวยอ่ะวิ่งอย่างสวยผมยกเลยอ่ะ
มากสวยมาก
เอาแค่เสมอชนะตอนนี้
ลองพรีเมียร์ลีกนะ
เอาชนะเอาชนะเอาชนะ
เอาชนะเอาชนะโอเคโอเค
แบบลูกได้เสียแบบยับยับเลยนะพี่
โอเคโอเค
ผมจะตั้งตั้งใจเล่นที่สุด
สวยสวย
โอ้โห
ใจเย็นไม่ใจเย็นใจเย็น
เกือบหลุดละ
ลงนะ
โอเคโอเค
ประตูเลยประตูเลยแปะประตูเลยพี่
ไม่ไม่โอเค
เฮ้ย
อะไรไป
พี่พี่พี่อาเต็กเลย
ใจเย็นใจเย็น
การเล่นการเล่นการเล่น
ไปเลย
เข้ารอบอยู่แล้วการเล่นเลย
ข้างบนข้างบน
สวยมากปอนอย่าให้มันเปิด
สวย
อันนี้บนก็ได้แปะให้แบบ
โอ้โหแม่งย้อนหลังเฉย
ระวังสวย
สวยมาก
สวยไป
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น
เดินหน่อยอย่าให้เปิดอย่าให้เปิด
มันล็อกคอนแล้ว
เปิดแล้วนะ
คิปเปอร์คิปเปอร์
สวยครับสวยครับ
คุยกับกองหน้า
เฮ้ยผมมามามา
คุยกับกองหน้า
ครับข้างบน
แล้วไปเลยไปเลย
สวย
อุ้ยเอ้า
สวยสวยสวย
ได้ได้ได้โอ้โหสวยยอดมากพี่
ผมลงนะ
พี่ขอพี่ขอเข้าบอล
ครับ
สวย
โอ้โหไปทันโทษทันโทษ
ไม่ต้องเลย
เดี๋ยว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 
หมาข้างบ้านมาเห่าอะไรตอนนี้เนี่ย
ถ้ามีประตูยิงยิงเสาแรกได้นะ
โอ้ไอ้เหี้ยลมไม่พักเลยสัตว์
อะไรแอบมันอ่ะ
โฟกัสหน่อยโฟกัสหน่อยที่เหลือขึ้นหน่อยอึ๊บ
ไอ้เฮียเออ
ไอ้ซันซัน
ดันมาดันมา
ซันรอหน่อยซันรอหน่อย
หลังหลังดันขึ้นหน่อย
อุ้ยสวย
สวย
พี่พี่
โอ้โห
ไอ้เหี้ยไม่ขับคนละไม่เร็วจะได้
ซ้ายลงมานะเดี๋ยวผมขึ้น
เฮ้ยเชี่ย
สวยปอน
ปอน
ปอน
เอาบิน
โทษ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 
เปลี่ยนข้างล่างแล้วมันเปลี่ยนไปเล่นข้างล่างแล้ว
ผมลองเดี๋ยวเดี๋ยวผม
ไงว่า
บังเลยพี่ปิดเลยโอเค
สวย
สวย
เล่นเล่นเชฟนี้ไปเรื่อยๆครับมันเจาะไม่ได้
สวยสวยครับสวยสวยยาวยาวยาว
ตามตัวตามตัวตามตัว
ตัวบนตัวบนตัวบนเชียต้น
สวยพี่ต้น
จด
เฮ้ย
โอ้โทษ
ไม่ระวัง
ไม่อะไรพี่เฮ้ยผมหลุดนะผมหลุดตรงไหน
เออ
เดินบอลเดิน
อยู่ในให้นะอยู่ในให้นะ
เกมรับได้ป่ะเกมรับไปก็ได้
วางมันจะเปิดแบบเดิมนะวางมันเปิดแบบเดิมนะ
เออลูกแบบไม่คาดคิด
สวยบาลา
มามา
เซ็ตเซ็ตเซ็ต
เฮ้ยกลางเยอะกลางเยอะกลางเยอะค่อย
สวย
เฮ้ยหลังหลังดังขึ้นหน่อย
สวยวิ่งสวยมาก
เฮ้ยทำไมกระตุกอ่ะ
แล้วกระตุกกระตุกจัดไอ้ภาพวาร์ปพี่เมื่อกี้
พี่ไอ้โทษเลย
โยน
พี่ไอ้ปิดใหม่ไปแล้วคุย
บอลได้บอลได้
ยอได้
สวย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 น้องซัน
ไปทางไป
ทางทางทางกระจายกระจายกระจาย
ได้ป่ะจ่าไหน
ได้
มีจ่าไหนว่าง
สวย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 
ขบวนเยอะขบวนเยอะขบวนเยอะข้างล่างระวัง
บอล
ระวังไอ้ปูไอ้ปูไอ้ปู
สวยน้องยิงแล้ว
สวยเอ้ย
แล้วมันพลิก
บังอยู่บังอยู่
ที่บอลสวยมาก
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยอะไรอ่ะ
กูกดเคลียร์แล้วมันดึงกูอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เสียไม่เสีย
ไม่เราเราเราต่อบอลกันหน่อยนะ
โอเคโอเคโอเค
เยี่ยม
สวย
โอเคโอเคโอเค
พี่ต้น
หลัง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 
ขึ้นบนไป
ใจเย็นดิใจเย็นดิ
โอเคโอเคโอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอาจจะเป็นโอกาสแทงแล้วปะวะ
ระวังระวังระวัง
เยี่ยมบอล
สวยไปก่อน
ใหญ่ก็ได้
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ไปสอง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 
สวย
ดี
โอ้โห
สวยแล้วอาร์มสวยแล้วสวยแล้ว
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
สวยแล้วสวยแล้ว
เอเคเคดี
เก็บเก็บได้ไหมครับกลาง
เยี่ยมครับ
สวยสวย
รอรอ
ไหลไปไหลไปไหลไป
โอ้โห
คุยนิดเดียว
เยี่ยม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 โอเคโอเคโอเค
ลงลงลงมา
โอเคครับ
บอลได้
สวย
สวยเกะกะไว้เกะกะไว้ให้มันรำคาญ
สวยสวย
ติดกันเลยติดกันเลย
อุ้ยกลางแดงดิ
เออ
โอเค
เว้ยเหี้ย
แด
แดงเลยแดงเลยเสียบข้างหลัง
พี่
เอามันมันลวนมันลวน
เฮ้ยต้องเอานะผมลอง
ต้น
สวยมากเนาะ
เก็บสวยมาก
ไปน้องเอง
ตันโอ้โห
สวย
รอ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 
เอาสองได้นะ
เอาสองสองสองพี่
แรก
สองแรกโอเค
มันยืนดีมันยืนดีมันยืนดี
มามามาเชฟเกมรับครับ
เกมรับหน่อย
เดลิกถึง
เยี่ยม
บอลโอเค
สวย
ไอชาติหมา ไอจัดชิบโคงตายหาชาติหมาอีดอกทองช้างเย็ดมึงตกนรกไอ้เหี้ย
เดินฝ่อแล้วเดินฝ่อแล้วพวกเทียนั่นน่ะ
โทษว่ะไอ้เหี้ย
ใจเย็นใจเย็น
สวยแล้วเพื่อนสวยละ
นิดเดียวครับนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ได้เพื่อนได้
ไอ้มันโกรธอะไรกูปะเนี่ยเฮ้ยมันโกรธอะไรผมปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยหงุดหงิดวะ
โอเคตามนั้นนะ
เออมันหายไปตัว
เดี๋ยวมา
เราไม่ต้องเล่นเสี่ยงอ่ะเคาะไปก็หลุดอยู่แล้วช่องหายไปตัว
เราก็เยอะกว่าครับเราอันนี้เอาให้ได้
ไม่ต้องไล่ไม่ต้องไล่
น่าเสียกองกลางไปปะใช่ปะแดง
มันก็น่าจะปรับเชฟปรับอะไรอ่ะ
ไป
มันก็เล่นกลาง
สวย
โอเค
หายตอนออกหายตอนออก
เอาเข้ากลาง
วิ่งวิ่งเออไอกลางเอ้ยไอกลางเฮียเลย
จอดกลางมา
อุ้ยจาน
Oh hell no!
โดนบอลก่อนโดนบอลก่อนโดนบอลก่อน
โอเครอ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 ก่อน
ยืนยืนยืนให้หลังหน่อยนะฮะยืนให้หลังหน่อยนะ
กูยืนห้อยหลังอยู่กูกูห้อยหลังสองห้อยหลังอยู่
เก็บได้เก็บได้เก็บได้
สวย
ยิงน้อง
เยี่ยม
เอา
เอาเอาเอาจุดเอาฟาวฟาวฟาว
ดูดิก็ไม่ยิง
ลีเกอร์ปวดไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ขาย
ก้อยได้
ยิงเสา
ก็ได้ก็ได้
ยิงเสาที่ประตูยิง
นักบอลนักบอลก็ได้
มันใจจากสรันสวย
โอ้ยโอ้โห
มาครับ
เอาไปเอาไปชนะ
มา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 
เยี่ยม
สวย
บอลเล่น
ไม่ต้องรีบ
พี่พี่ต้นอ่ะพี่ต้นอ่ะต้นหลังเข้า
โอเค
ต้น
เซ็นเลยพี่โอเคครับ
ง่ายง่ายเออนี่แหละ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไป
เออ
ง่ายนะครับ
บอลไป
บอลบอล
ปอนปอน
เข้ากลาง
อามิงโอ้โห
อาร์มก็ได้อาร์มก็ได้
เฮ้ยได้อยู่บ้าลึกไปหน่อยปึ๊บตกลงให้คนนึงว่ะ
เฮ้ยพี่ดูอยู่พี่ดูอยู่
พี่นะ
Surprise, motherfucker!
เฮ้ยเฮ้ย
สวยพี่ต้นสวยครับ
เรื่องเรามาพี่
เฮ้ยดูดูเสาสองดูเสาสองเสาสองเสาสอง
ด็อกเตอร์ต้องเซฟแล้วนะ
ถ้ามันไม่เอาไอ้ฟูไปอันนั้นวะไปโมก
มันหาตัวนี่อยู่วะ
พี่พี่วิ่งไม่ทัน
อยู่วะพี่นี่ไง
เฮ้ไอ้ฟู
มาร์คไอ้ฟูไว้สองตัวเลย
ขอใจเปล่าขอใจเปล่า
ใช่เฮ้ยสวยเดลิก
มาใช้
ได้สวนดิได้สวนดิอย่างนี้
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ด้านหลังด้านหลังด้านใน
ได้สวนดิ
สวยจากไหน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 โอ้โห
โทษที
แข็งเปล่า
โทษทีโทษทีโทษที
ดีแล้ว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 
ผมอ่านนะผมอ่าน
สวย
ป้ายไปพี่ป้ายไปเลย
พี่กดแล้วพี่กดแล้วมันมันเรียกเรียกช้าโทษโทษโทษ
เยี่ยมเสร็จกันเลย
ต้น
เยี่ยมเยี่ยม
โอเควนเลยครับ
เยี่ยม
เฮ้ย
ไหว
เยี่ยม
มาพี่
ได้รถได้ข้ามฝั่งนะ
ไปไปไป
เยี่ยมเยี่ยมพี่ต้น
เออ
อะไร
โดน
ลูกเล็กลูกเล็กโอ้สวยมากอ่ะโอ้สวย
รับรับด้วย
ไอ้สัสเขียนที่ไหนเนี่ย
นาน
สวยครับพี่ต้นสวยมากครับพี่
ครับผมครับผม
มันเร่งแล้วมันเร่งแล้วมันจะเร่งรอบแล้ว
เราไม่ต้องไล่เราไม่ต้องไล่โอเค
เอาดิ
ทำอะไรก็ทำมา
นี่กะ
เอาดันเก็บอีกแล้ว
อ่ะแล้วโดนอีกเมตรดิอ้าวซัดเอง
ไปเลย
เฮ้ยเอาดิ
เอาเว้ย
ไอ้มาไอ้มา
หลังได้พี่
เฮ้ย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 หลังอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่เยอะ
ได้ได้ได้ตอนมา
โอ้ย
โอ้ยอีกทีเยี่ยม
กดกดผิดผิด
เยี่ยม
ยกยกจุก
ยกรู
โอ้
Oh my God, who the hell?
เอาดิเฮียเอาดิ
ได้ได้บันทึกถ่ายทอดสดไว้ปะเนี่ย
ถ่ายพี่ถ่าย
เกมนี้ไม่ happy จัดเลยว่ะ
อีกทีเดียว
เอาอีกแล้ว
เอาเยี่ยมแบบใช่
ไปย้ายย้ายย้ายผม
เหี้ยโทษทีครับ
มันแล้วแหละ
เห็นไหมเมื่อกี้เปิดให้กูด้วย
รอก่อนพี่
ไอ้โคตรลวดอ่ะโคตรลวดอ่ะ
ประตูหาบอลไม่เจอประตูหาบอลไม่เจอ
พี่ต้นต้องอนาล็อกขยับเข้ามาอีกนิดนึงพี่
บีบเลย
อย่าโลกโลก
เล่นลิ้นเล่นลิ้นจ้ะ
เฮ้ยประตูเตะหาไม่เป็นหรอ
ซ้อนหน่อยตัวกลางตัวกลางอ่ะ
เฮ้ยระวัง
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้าโอหัง แน่จริงก็เข้ามา
โอเคมาเล่นให้มาเล่นเยี่ยมเยี่ยม
ตอนไม่น่าเสียบมันเย็บพี่ได้แล้ว
เอาไหมเอาไหมเอาไหมต่อยกับพี่ต้นอีกทีดิสวยครับ
ตอนนี้ถ้าใบแดงน้ำมือน้องชายคือกูได้แน่ๆเสียบ
ถ้าผมล้มวิ่งวิ่งแทนตัวกลางเลยฮะเมื่อกี้เรา
ใช่ใช่พี่สังเกต
กูกูจะวิ่งไป
ยิงเอ้า
ไม่ทัน
เฮ้ยเดี๋ยว
โดนไปก่อนโดนไปก่อน
มันส่งมันส่งบินเร็วจัด
จานกจานก
ส้มส้มส้ม
ตรงกลางโล่งเลยตรงกลาง
พี่พี่ต้นพี่ต้นพี่ต้นไปพี่พี่ต้นร้อง
มันเบ๊จานกวะ
อ้าวประตูจ่ายตรงกลางได้นะจริง
โอเคโอเค
โอเค
ไปไป
เสาเสาสองเลยพี่เบา
ไม่
ครับครับครับ
แล้วสั่นวิ่งทะลุไปนะ
เสาสองเบาๆโด่งๆพี่
สวย
อะไรโควิดโอ้ย
บอลอยู่ไหนวะ
แอมโอ้โห
เยี่ยมเยี่ยมอาร์มเยี่ยม
เอามาเฮ้ยไปเองไป
ครับ
สวยงาม
โอ้
เปิดโมงกูเจอกูเปิดโมงคืน
ไอ้ซันมึงกูว่ามีคนย้ายประตูเพื่อน
สองทีกูกะมุมย้อนนะไม่กะมุมเช็ดเนี่ย
เฉียดไปสองรอบแล้วนะเมื่อกี้เหลี่ยมเดิมเลยอ่ะโอ้ยเยี่ยมครับเยี่ยม
เฮ้ย
ผมได้นะคุณนก
โอ้โห
พี่
ไอ้ซันไปสองไป
เล่นกันเลยข้างหน้าเล่นกันเลย
ครับ
โอ้โหสายเทวดา
โอ้ย
สวย
ไอ้น้องกูเอาให้กันนั่นแหละ
หวานอ่ะ
เอาประตูประตูเอา
ประตูโยนเลย
ไปโยน
ประตูโยนเกม
What the fuck
ประตูโยน
พี่ขอยิงใคร
มาดิมาดิ
ไปไหนไปไหน
เฮ้ยเอาระวังอุ้ย
เอาดิเอาดิ
อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิ
ไอ้โยนเกมเฉยเลยเชื่ออะไรเนี่ย
เฮ้ยประตูออกมานะประตูออกมานะประตูออกมา
ตัวออก
รอสวนเลยรอสวนเลยรอสวนเลย
แล้วทำไมประตูมันโยนอ่ะ
มันทำอะไรไม่ทันแล้ว
ร้อนไง
งอแง
คือมันตกรอบแน่ๆแล้วไง
เอาดิ
ไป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 
ไหลแดงไว้ไหลแดงไว้
มีคนอยู่ในประตูมีคนอยู่ในประตูจานไหน
ยิง
Bruh. Bruh.
ยิงแม่งเลยพี่
รับดิรับดิรับเลยรับเลย
บอกนี้
อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย
เมื่อกี้ตัวพีไอแม่ง fake shot ด้วยกลางหลังไอ้ตัวกลางตัวสุดท้ายแม่งนอนไปเลย
เฮ้ยไอ้ไอ้
โอ้โทษพี่ชาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงอนงอนไม่อยากเล่นแล้ว
งอนงอง
อ้าวโดนแดงประตูออกประตูออก
เอาไอ้เหี้ยยิงดิ
ไม่ไม่ประตูกดออกประตูกดออก
ประตูออกเลยอ่ะโอ้โห
ตัวพี่เมื่อกี้มันผมกดยิงไปแล้วอ่ะ
ทีมแตกปะเนี่ยทีมแตกปะเนี่ย
เออทีมมันแตก
หน่อย
สาระเลย
เฮ้ยกองหลังบุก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 ไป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 ทั้งแผงเลย
ไล่เสียบไล่เสียบ
Oh, the misery. Everybody wants to be my enemy.